Sorry ass D J.
มายา มายา ที่คอยลอกลอน หมุนเวียนเปลี่ยนตอนหยอกย้อนให้ตรง
โอเคครับ นี่ครับ ต่อลำโพงครับ สายลำโพงเข้ากับลำโพงเบสเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ลำโพง แจ็คเรียบร้อยนะครับ พ่วงกันตัวบนนะครับผม อืม เรียบร้อย เดี๋ยวมาประกอบกันครับ อ่า ก็ประกอบลำโพงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เจาะบลูทูธนะครับ อืม แอมบลูทูธเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ วิทยุกันครับ แล้วเรามา test กันครับผม สวัสดีครับ
Sorry ass D J.
เสร็จแล้วครับ นะครับ เอาลำโพงเก่ามาดัดแปลงเป็น ลำโพงบลูทูธจิ๋วนะครับ อันนี้คือแอมจิ๋วนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะฮะ แล้วก็เสียบไมค์ได้นะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นแอมจิ๋วนะครับ เสียบไมค์ได้สองนะครับผม ก็มีปรับ volume เสียงกลาง เสียงกลาง เสียงแหลม เสียงเบสนะฮะ นี่ครับ ผม ผมจะมา test ระบบให้ นี่ครับ เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานครับ ทำง่ายฮะ อืม โอเค มาเปิดเครื่องกัน เสียบเพลง ยู เอส บี นะฮะ เปิด volume ครับ เราฟังเสียงเบสก่อนครับผม อันนี้คือเสียงเบสนะครับ
ฝากสายลมพา พัดใจลอยลง ดวงใจหม่นหมอง
อ่า เสียงแหลมนะครับ
โคลงแต่ความเหงา สับสนเส้นทาง เคว้งคว้างว่างเปล่า วอนลมพัดเอา ดวงใจไปที สู่ฟ้าวิมานพบผ่านดาวเดือน ยังคง เป็นพื้น ไม่เลือนห่างหาย
โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับลำโพง บลูทูธจิ๋วนะครับแอมป์จิ๋วนะฮะใช้ได้ดีเลยครับผมแล้วก็แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับในการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ ก็ฟังเสียงเพราะดีครับ โอเคครับ